สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ นัดที่ สามสิบหก ของฤดูกาลนะครับแต่ละทีมก็เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับเหลืออีกเพียงแค่สามนัดก็จะปิดฤดูกาลแล้วนะครับ เกมที่เราจะได้ชมกันลิเวอร์พูลเล่นที่แอนฟิลด์ครับต้อนรับการมาเยือนฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ลิเวอร์พูลตอนนี้หล่นลงมาเป็นรองจ่าฝูงแล้วนะครับมีแปดสิบแปดคะแนนส่วนฮัดเดอร์ฟิลด์เนี่ยตกชั้นไปแล้วนะครับ มีเพียงแค่สิบสี่คะแนน มาดูรายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงครับเริ่มฝั่งลิเวอร์พูลครับผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์แผงหลังก็มีเฟอร์จิลฟันไดโจเอลมาเตฟแอนดรูโรเบอร์สันเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนตรงกลางเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันโจโยไวนาโดมดาบิเกต้าและสามประสานแดนหน้าครับซาโดมาเน่โมฮัมเหม็ดซาร่าและโรเบโตฟิมิโนครับส่วนฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ครับผู้รักษาประตูเป็นโยมันลาเซล แผงหลังก็จะมีคองโกโลชิลเลอร์เอริกเดิมทอมมี่สมิธตรงกลางเป็นบาคุน่าเจอทานฮอคอารอนมอยเอ็มเบนซ่า คาชูก้าและหน้าเป้าเป็นสตีเฟน มูนี่นะครับ ครับ เกมนี้สำคัญครับลิเวอร์พูลต้องการสามแต้มครับเพื่อที่จะแซงแมนซิตี้ไปเป็นจ่าฝูงครับ ก่อนที่แมนซิตี้จะ เล่นเกมในวันอาทิตย์ครับออกไปเยือนเบิร์นลีย์ ส่วนฮัดเดอร์ฟิลด์เนี่ย ก็แข่งให้ครบ สามสิบแปดนัดเท่านั้นนะครับเพราะว่าตกชั้นไปแล้ว อารอนมอยให้ที่คาชูก้าเปิดติดไวนาดุม มาที่เทรนเนอร์อาร์โน ซาร่า ไวนาดุมไปที่เกตา ไวนาดุม ไหลมาที่เทรนต์อเล็กซานอาร์โน อาร์โนเปิดติดอารอนมอยแถวสองเป็นเฮนเดอร์สันเฮนเดอร์สันซัดลูกนี้มาก็ไปเข้ามือโยมันลัสเซล เอมเบนซ่า คาชูก้าโดนแย่งไปได้ครับโดยทางเฮนเดอร์สันอาร์ฟิมิโนให้ติดแม่ จินเดอร์ให้ก็ไม่ผ่านครับติดโรเบอร์สันโรเบอร์สันให้ฉลับมามาเข้าทางคาชูก้าฮองโกโลมาที่ฮอก มาซ้ายที่อารอนมอย เดิมไป ให้นี้ติดติดมาติปนะครับฟานได กีตา ลิเวอร์พูลได้แข่งก่อนครับเลยเล่นในคืนวันศุกร์เนี่ยก็เพราะว่า กลางสัปดาห์นี้ลิเวอร์พูลจะต้องออกไปเยือนบาร์เซโลนานะครับ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับ ก็ถือว่าเข้ารอบสองปีติดต่อกันครับ เข้ามาสู่รอบรองของศึกแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับสำหรับลิเวอร์พูล ซาร่า ให้มาที่ฟิมิโน ไหลต่อซาร่าซาร่าโดนบล็อกออกข้างครับ เป็นลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลครับ ซาร่าครับเปิดเปิดมาเสาสองแล้วเซลชกออกมา โรเบร์ตสันเก็บได้แล้วซัดลูกนี้ ติดบล็อกแล้ว เป็นมูนีที่ตัดแต่ บอลไวรุ่มถึงก่อนครับฟานไดเกต้าให้ฟิมิโนไหลทางขวาซาร่าในกรอบเขตโทษซาร่าปั่นให้เฮนเดอร์สันโอ้โห ยิงหลุดกรอบออกไปเองครับโอกาสทองของลิเวอร์พูลที่จะขึ้นนำในเกมนี้ครับแม่ โอ้ เกมที่แล้วที่ ลิเวอร์พูลไปเยือนคาร์ดิฟเฮนเดอร์สันก็ ลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับแต่ว่ายิงโอ้โห หลุดกรอบออกไปเหมือนกันครับแต่ลูกนี้นี่นี่ก็น่าได้ครับ ไม่ได้ครับลูกนี้ก็ โอกาสหลุดลอยไป บาโคน่า ปาชูก้า นี่ไปที่เอมเบนซ่า จ่ายติดโรเบอร์สันครับ บอลอยู่ที่เกตา มาเน่ โรเบอร์สัน โรเบอร์สันไหลมาเฮนเดอร์สันจิ้มต่อมาที่ฟีมิโน่โดนเสาซาร่าซ้ำเอ้าโอ้โหไม่ได้ครับซาร่าตอบส้นลูกนี้โอ้โห ลอสเซลมาทันเฉยเลยครับโอ้โห โอ้ แม่เหลือเชื่อครับเมื่อสักครู่นี้ โอกาสทองที่จะขึ้นนำครับสำหรับลิเวอร์พูล อาบดูฮัดเดอร์ฟิลด์มาครับมูนี่ไหลอาริสันโอ้โห แล้วอาโนเคลียร์ครับ เฮนเดอร์สันให้ฟิมิโนจับยาวไปแล้วอาครับเป็นบอลของทางฮัดเดอร์ฟิลด์บาโคน่าจับยาวไปนิดนึงเฮนเดอร์สันตัดมาให้ซาโดมาเน่ ฟิมิโนไม่ล้ำหน้าครับโอ้โหหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้จนได้ครับ ลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำไปแล้วครับจากโรเบโตฟิมิโนครับถือว่าแก้ตัวสำเร็จครับ โอ้โห ก่อนหน้านั้นเนี่ยฟิมิโน จะทำประตูได้อยู่แล้วครับแต่ว่า สุดท้ายก็มาได้จังหวะนี้นะครับ โอ้ลอสเซลนี่เซ็งเลย อ่าครับลิเวอร์พูลได้ประตูตามที่พวกเขาต้องการแล้วครับ เฮนเดอร์สันตัดได้จากกลางสนามนะครับ ซาโดมาเน่ครับ แล้วให้ฟิมิโน่แล้วหลุดเลยครับแล้วแปเข้าไปครับ ต้องบอกว่าเป็นการยิงที่เฉียบขาดครับของทางโรเบโตฟิมิโน่ ถ้าจบแบบนี้ลิเวอร์พูลก็จะแซงแมนซิตี้ขึ้นไปนะครับเป็นจ่าฝูง เพราะว่าตอนนี้ ก่อนแข่งนี้ลิเวอร์พูลตามหลังแมนซิตี้เพียงแค่แต้มเดียวนะครับ ลิเวอร์พูลแปดสิบแปดแต้มแมนซิตี้แปดสิบเก้านะครับ ซาร่าไหลมาที่โอ้โหโหฟิมิโน่ครับโอ้โห ไม่เข้าครับ เกือบจะ สองศูนย์ ดูครับฟิมิโน่ตัดบอลได้อีกแล้วนะครับเฮนเดอร์สันไปที่ ไวนาดุมครับวางมาให้กับซาร่าเอาลงแล้วไหลให้กับฟิมิโน่แหมฉลับหรือเปล่าไม่น่าจะฉลับนะครับ โอ้โหยิงออกไปเองครับโรเบโตฟิมิโน่ อ้าวฉลับ <laughs> ฉลับนะครับแหม เห็นเจ้าตัวเซ็งโอ้โหอาร์ลูกแต่บอมซาร่าเปิดมามงแล้ว บอลลึกไปถึงรัสเซลครับ เอ็มเบนซ่า บาโคน่า ชิลเลอร์ไปที่บาโคน่าอีกครั้งชิลเลอร์ บาโคน่า อือหือฮอกโดนตัดไปครับบอลมาที่ซาโดมาเน่มาเน่ก็ จับลั่นไปหน่อยครับ บอลของทางฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ คาชูก้าไปที่ทอมมี่สมิธ เปิดติด เกตาแต่ได้อ้าวโรเบร์ตสันอ้าวโรเบร์ตสันฟาวครับฟรีคิกของฮัดเดอร์ฟิลด์ คาชูก้ามาบอลมาที่ฮัดเดอร์ฟิลด์อ้าว บอลต้องประจ่ายไม่ดีครับบอลได้มาที่ทางมูนีบอลมาที่อารอนมอยโอ้โหเกือบจะตีเสมอได้ครับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ครับโอ้โหอารอนมอยได้ มีโอกาสที่จะ ยิงตีเสมอในเกมนี้ครับโอ้โห ชิงกันครับมูนีกับอารอนมอยนี่ครับเสียหลักแล้วอารอนมอยครับ โอ้โหตั้งใจที่เสาแรกครับแต่ว่าบอลหลุดกรอบออกไป โอ้โห รอดครับลิเวอร์พูล เฮเดอร์สันเกตา ฟันได้ให้เกตาหกนัดล่าสุดลิเวอร์พูลชนะรวดเลยนะครับ ส่วนฮัดเดอร์ฟิลด์นี่ตรงกันข้ามนะครับแพ้หกนัดรวดครับทุกรายการอ้าวซาร่าให้มาที่ฟิมิโนมานี่จับยาวไปนิดนึงครับแล้วโดนเก็บไป คาชูก้าแล้วก็จบครึ่งแรกครับลิเวอร์พูลครับนำฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์อยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับประตูขึ้นนำจากโรเบโตฟิมิโนนะครับ ชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับ ลิเวอร์พูลกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ครับ ครึ่งแรกเป็นลิเวอร์พูลนำอยู่ หนึ่งศูนย์ มาเน่ ฟันได วานาดุมวางไปบอลอีกเดิมอ้าวซาร่าเก็บได้ซาร่าซาร่าก่อนไปโทษหายมาที่เกอิต้าโอ้โห ยิงลูกนี้ก็ ลาเซลพุ่งรับไว้ได้ครับ อารอนมอย ไปซ้ายครับที่วิกเดิม ยอมปาที่พิชาด ไหลมาที่ฮอก <laughs> แต่กีตาแต่พิชาดอีกทีหนึ่งก็ติดบล็อกครับเอเมซ่ามาที่บาคูน่า บาคูน่าฮอกติดฟานไดครับ ฟานได ฟานไดคืนไปที่โรเบอร์สันนะครับ ดูโรเบอร์สัน ฟานไดโรเบอร์สันอีกครั้ง ฟานไดครับ ไปที่เฮนเดอร์สัน เกอิต้า ดูโรเบอร์สัน มาเน่ให้ติดเอมเบนซ่า วายาดุมติดเล่นไม่ได้บอลมาที่มูนี มูนีวายาดุมมาก็แย่งตัดไปได้ครับ เกต้ามาที่โรเบอร์สัน ซาโดมาเน่ จอร์แดนเฮนเดอร์สันไหลมาที่มาเน่เข้ากลาง <laughs> บอลลึกไปถึงลาเซลครับ ฟานไหนหมงตัดได้อ่าแต่ว่าไม่มีผู้เล่นของลิเวอร์พูลอยู่ตรงนั้นแล้วพิชาร์ดให้มาที่ทอมมี่สมิธสมิธโอ้โหแต่งแต่จ่ายติดโรเบอร์สันครับ มาเน่ ไปที่ทางเทรนเซอร์อาร์โนเฮนเดอร์สัน ขวาครับเป็นซาร่า ซาร่า ไหลมาติดของโกโลแต่อ้าวฟิมิโนตัดได้ฟิมิโนสับ <laughs> ไม่ผ่านครับ ของโกโล ของโกโลคืนกลับไปที่ชิลเลอร์ พิชาร์ด พิชาร์ดมาซ้ายมอยให้อ้าวแต่อารอนมอยฟาวครับ วาดุมให้มาเฮนเดอร์สัน ฟิมิโนคืนกลับไปที่เกยต้า มาเน่ ฟิมิโนเล่นไม่ได้ครับ บาคูน่า จ่ายติดเกยต้าครับแล้วซาร่าให้มาฟิมิโน โดนแย่งไปแล้วครับโอ้โหแล้ว ดูครับ พยายามบีบครับผู้เล่นของลิเวอร์พูล เกมแรกที่ที่ จอห์นสมิธสเตเดียมบ้านของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นี่ลิเวอร์พูลบุกไปชนะ หนึ่งศูนย์ ครับ ตอนนั้นประตูชัยจากโมซาร่านะครับ เดิมเปิดมาอาริซอนชกออกมาครับ แถวสองเป็นลิเวอร์พูลเก็บได้ครับไวโดมให้มา มาเน่ มาเน่อ้าวโอ้เสียบอลง่ายไปหน่อยครับ โอ้เป็นฮัดเดอร์ฟิลด์ได้ลุยต่อครับบาโคน่า อ้าวจ่ายยาวไปแล้วเฮนเดอร์สันให้มาฟิมิโน่ ไวนาดุมมาซ้ายที่โรเบอร์สัน ซาโดมาเน่ เฮนเดอร์สันไหลโอ้โหจ่ายไม่ถึงมาเน่ครับ เกมนี้ ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ก็ถือว่าเกมรับก็ถือว่าเล่นใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้เพิ่งโดนแค่ประตูเดียวโรเบอร์สันให้มาเน่ ฟิมิโน่ ซาร่าซาร่าไปได้แล้วครับซาร่า ไหลมาที่ฟิมิโน่โอ้โหตามน้ำแต่ว่า มาไม่ผ่านมาลาเซลครับโอ้โห ดูกันครับมาเน่ตัดได้ให้ที่ฟิมิโน่ครับ ซาร่าซาร่า มีช่องซ้ายครับเลือกให้ฟิมิโน่ครับ เอียงเลยครับแหมแต่ว่า ยิงไปติดลาสเซลครับถือว่าปิดมุมเสาแรกได้ดีครับ ลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลนะครับ เอาดาคาบี้ครับเดียคาบี้ลงไปแทนมูนี เอ็มเบนซ่าออกแล้วเอาโจเซฟเพนเชียนลงไปครับ มาเน่อ้าวติด เดียคาบี้ เดียคาบี้ หล่นล้อมต้องคืนที่บาโคน่า มาทางขวาครับที่โจเซฟเพนเชียนเพนเชียนไม่ผ่านทางด้านเกยต้ามาเน่ให้ฟิมิโน่ชิงกับมาเน่ออกซ้ายครับที่นาบิเกยต้า ไหลมาที่ฟิมิโน่โอ้โหจับยาวไปหน่อยครับว่า พื้นที่เหลือน้อยครับทำให้ฟิมิโน่แตะปุ๊บนี่บอลออกข้างไปเลยครับ มีการเปลี่ยนตัวอีกครั้งครับ ถอดโมซาร่าออกครับแล้วส่งทางด้านอเล็กซ์ออเรชเชเบเลนลงไป แต่ชิลเลอร์บอกให้ รีบเดินออกไปหน่อย <laughs> อเล็กซ์ออเรชเชเบเลนครับลงมาแทนโมซาร่า กลางสัปดาห์ก็จะมีเกมสำคัญด้วยนะครับ นี่คือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ออกไปเยือนบาร์ซ่า มาถึงตรงนี้ลิเวอร์พูลก็ยังมีโอกาสลุ้นดับเบิลแชมป์อยู่นะครับ คือตัวเองต้องทำหน้าที่ให้เต็มที่ให้ดีที่สุดนะครับเก็บสามแต้มให้ได้ทั้งหมดแล้วต้องภาวนาให้แมนซิตี้สะดุด สักนัดหนึ่งนะครับคือถ้าชนะหมดเหมือนกันนี่แชมป์ก็จะตกเป็นของแมนซิตี้นะครับ เกต้าให้มาเน่ เฮนเดอร์สัน ฟิมิโน่ขึ้นกลับไปที่วานาดุมเทรนเอเซอร์อาโน บอลมาถึงอิริกเดิมครับ อารอนมอย ให้มาที่พิสคาร์ด ออกซ้ายครับเดิมเปิดมาเดียคาบี้ อาโนให้ที่ฟันได เกต้า แล้วก็จบเกมครับ อ่าลิเวอร์พูลครับเฉือนชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับประตูชัยจากโรโตฟิมิโน่นะครับในครึ่งแรก ถ้าจบแบบนี้ ลิเวอร์พูลก็จะแซงแมนซิตี้ขึ้นไปนะครับจากแปดสิบแปดคะแนนเป็น เก้าสิบเอ็ดคะแนนโอ้ถ้าเป็นปกติแต้มแบบนี้เนี่ยแชมป์ไปแล้วนะครับ <laughs> แต่ลูกค้านี้โอ้โห ถือว่ายกมาตรฐาน สูงที่เดียวครับอ่า ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมอันนี้ ก็ ดูว่าลิเวอร์พูลจะสามารถเก็บสามแต้มได้หรือเปล่าแต่ดูแล้วผมว่า ไม่น่ายากนะครับสำหรับสามแต้มสำหรับลิเวอร์พูลเนาะ อ่าเจอฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ทีมที่ตกชั้นไปแล้วนะครับ ก็เล่นให้ครบเท่านั้นแหละครับ ก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับผมก็เวลาตีสองนะครับ คืนวันศุกร์นะครับ ก็จะจบอย่างไร สำหรับผมต้องลาทุกท่านไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ